สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องฟังก์ชันผกผันนะคะ หรือว่า inverse function นั่นเอง ฟังก์ชันผกผันเนี่ยมันก็จะเอ่อเหมือนเหมือนกับความสัมพันธ์ ที่เป็นของ inverse เลยเหมือนกันเป๊ะ แต่มันจะต่างกันก็ต่อเมื่อ ฟังก์ชันเนี่ย จะมีฟังก์ชันผกผันก็ต่อเมื่อฟังก์ชันนั้นต้องเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก่อน ถึงจะมีฟังก์ชันผกผันได้นะคะอ่า ในที่นี้เดี๋ยวเราจะเรียกว่า inverse function นะคะ อ่าเราจะได้เรียกเหมือนกัน เหมือนเดิมเลยโดเมนโดเมนของ inverse function เนี่ยจะไปเท่ากับ range ของฟังก์ชัน แล้วก็ range ของ inverse function เนี่ยจะไปเท่ากับโดเมนของฟังก์ชัน เหมือนกับความสัมพันธ์เลยอ่าแล้วก็เพิ่มมาอีกอันหนึ่งอันนี้ อันนี้ใช้ทำโจทย์บ่อยมาก ก็คือถ้า fa เนี่ยเท่ากับ b นะคะ inverse function เนี่ย inverse function ของ b เนี่ยจะเท่ากับ a ก็คือง่ายๆ แค่สลับอันนี้เข้าไป แล้วอันนี้ก็ออกมาแล้วก็ใส่ inverse ประมาณนี้เนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่หนึ่งเขาให้ฟังก์ชันปกติมา หนูก็อ่าหาฟังก์ชันผกผันนะคะ ฟังก์ชันผกผันก็แค่สลับเนาะ สลับจากหนึ่งเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งก็จะกลายเป็นลบหนึ่งหนึ่งแล้วก็เป็น ศูนย์สอง อ่ะเด็กๆอ๋อครู เด็กๆต้องอย่าลืมสังเกตนะว่ามันต้องเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะมีฟังก์ชันผกผันนะ ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก็คือ x ไม่ซ้ำ y ไม่ซ้ำแค่นั้นพอ อ่าจำแค่นี้ง่ายๆ โดเมนของฟังก์ชัน อันนี้เอาแค่ตัวหน้าเนาะ เอาแค่ตัวหน้า ก็จะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ range ของฟังก์ชันก็จะเป็น ลบหนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็ห้า เป็นเซตนะ อย่าลืมเป็นเซตนะคะ ทีนี้โดเมนของ ฟังก์ชัน inverse ก็คือตัวข้างหน้าก็จะกลายเป็น ลบหนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า range ของฟังก์ชัน inverse ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมว่าเหมือนกันเลย โดเมนของฟังก์ชันเนี่ยจะไปเท่ากับ range ของฟังก์ชัน inverse range ของฟังก์ชันจะไปเท่ากับโดเมนของฟังก์ชัน inverse นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เขาให้หา inverse function ของห้า แล้วก็มาดูที่อันนี้ ดูที่ตรงห้า ห้ามันจะได้ค่า y เป็นอะไร เป็นสี่ อันเนี้ยก็ตอบ สี่ แค่นี้เลย ต่อไปของศูนย์ ของศูนย์บ้าง ศูนย์ได้ค่า y เป็นสอง ศูนย์ส่งไปสองเนาะ ทีนี้อ่ะลองดูเอามันมาบวกมาลบกัน ฟังก์ชันของสองของสอง inverse inverse ของสองได้ ได้สาม แต่ว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันปกตินะคะ ฟังก์ชันปกติของสาม สามส่งไปสองก็เป็น ได้สอง สามบวกสองได้ห้าอ่า เห็นไหมว่าเราสามารถเอาค่าของไอ้พวกนี้มาบวกกันได้ปกติเลย อ่ะ ฟังก์ชันปกติของหนึ่ง หนึ่งส่งไปที่ลบหนึ่ง บวกกับ inverse ของห้า ห้าส่งไปไหน ห้าส่งไปสี่ ได้สี่ ต่อไปลบกับ inverse ของสอง สองส่งไปสาม อ่าได้ ลบสาม ลบหนึ่งบวกสี่ลบสาม อันนี้คิดคิดที่เป็นลบลบก่อน ลบหนึ่งกับลบสามเป็นลบสี่เนาะ สี่ลบสี่ได้ศูนย์เสร็จแล้ว ประมาณนี้เนาะ อ่านี้จะอันนี้จะค่อนข้างง่ายนิดนึง ต่อไปลองดูเป็นแบบบอกเงื่อนไขบ้าง บอกเงื่อนไขทำเหมือนของความสัมพันธ์เลยลูก สลับ x y สลับ x y เสร็จ อันนี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้อาจจะงงเนาะ fx คือรูปของ y นะคะ คือรูปของ y อ่ะ สลับ x y ก็จะได้เป็น เอ่อ x เท่ากับ สี่ y บวกเก้า เหมือนเดิมเลย ครูต้องเอา เอาแค่ y มาเฉยๆ อ่า บวกอยู่ย้ายไปลบเนาะ อันนี้ y คูณอยู่กับสี่ก็ย้ายสี่มาหาร อ่า ได้แล้ว ดังนั้น ฟังก์ชัน inverse ก็จะได้เป็น x ลบเก้าส่วนสี่อ่า ประมาณนี้เสร็จแล้วข้อหนึ่ง ต่อไปอีกข้อหนึ่งอ่ะ อันนี้ อันนี้เราจะกลับไปใช้สมบัตินี้ เห็นไหมว่ามันจะสลับตรงนี้ไปอยู่ข้างใน อันนี้มาอยู่ข้างนอก แค่นี้ แล้วก็ใส่ inverse อันนี้ก็เหมือนกันนะลูกนะ อ่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าอันนี้มันจะได้เป็น inverse ก็จะได้เป็น สอง x ลบหนึ่ง เท่ากับ สาม x บวกสอง แต่ว่าอะไรนี้ อันนี้เราไปคิด เอาไปคิดทดข้างๆ คือเราต้อง เราต้องเป็นห้าใช่ไหม แปลว่าเราต้องจับข้างในเนี้ยให้มันได้ห้า ก็จะกลายเป็น สอง x ลบหนึ่ง เท่ากับห้า สอง x ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง อยู่ย้ายมาเป็นบวกเนาะ ก็จะเป็นบวกหนึ่ง แปลว่า สอง x เท่ากับหก x เฉยๆ ก็จะกลายเป็นหกส่วนสอง x เฉยๆ ก็คือสาม พอเราได้ x เท่ากับสามเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะเอาอันเนี้ยกลับมาแทน แทนค่า อ่ะ แทนค่า x เท่ากับสาม แปลว่าอะไร แปลว่าอันนี้ก็จะกลายเป็น สองคูณสามลบหนึ่ง เท่ากับสามคูณสามบวกสอง ข้างในอ่ะ ข้างในได้อะไร สองคูณสามเป็นหก ลบหนึ่งเป็นห้าเนาะ ก็จะเหลือห้า อันนี้สามคูณสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด แปลว่าอะไร ดังนั้น อ่า ฟังก์ชัน inverse ของห้าก็คือได้สิบเอ็ดแล้ว ประมาณนี้ ข้อสอบแบบนี้ออกเยอะนะคะ มันเหมือนง่ายนะ แต่ว่ามันยากนะ ถ้า ถ้าลองทำเอง โอเค เดี๋ยวเด็กๆลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ หนึ่งหน้า แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ